สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้า ของเรานี่แหละครับท่าน ด้านหน้าของพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังของพระองค์ท่านคือรัชกาลที่เก้าครับท่าน เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับยังดำปีอยู่เลยครับเนี่ย ดูสิครับ สกปรกอยู่พอสมควรนะครับเนี่ยผ่านการใช้มาอย่างยับเยินเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีอยู่ ลองทำตามอย่างที่ อาจารย์ผมบอกนะครับอาจารย์เขาบอกว่า ถ้าจะทำความสะอาดของเหรียญ ต้องมีภาชนะที่แข็งแรงอย่างหม้อ หรือว่ากระทะเว้ยกระทะหรืออะไรก็ได้ครับ เราก็ไปตั้ง น้ำให้เดือดจุดบุดเอาไปตั้งที่ เตาเราก็เอาน้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวที่คั่นแล้วเรียบร้อยนั่นแหละครับมาเทใส่ แล้วก็ให้มันเดือดปุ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 ดแล้วก็เกลือใส่สักนิดหนึ่งครับ ประมาณสักครึ่งช้อนอย่างนี้ แล้วก็เดือดปุดปุดปุดขึ้นมา แล้วก็เอาหาเหล็กคีบสักกันครับ คีบเหรียญ อย่าให้มันถูกไอ้นิก สีทองเหลืองนะครับเอานิกเกิลเบาๆนี่นะครับแล้วแกว่ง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 ไปแกว่งมา มันก็จะหลุดออกมาครับจะเป็นไซวิ่งเลยครับ มันจะเป็นลักษณะไซวิ่งเหมือนกับ เหรียญนี้ครับเนี่ย เหรียญของรอสิบนี่นะครับจะไซวิ่งแบบนี้ครับ มันจะออกมาแบบนี้ทันทีเลยเพราะว่าผมเคยทำมาแล้ว ก็เหรียญนั้นผมก็ไปวางเก็บใส่ตลับไปแล้วผมก็ลืมเอาออกมาให้ท่านดูครับมันจะออกไซวิ่งแบบนี้แหละครับ นี่ครับเพราะมันเป็นเหรียญเก่าเหรียญ เหรียญนี้ผ่านการใช้มาแล้วครับ ลองดูนะครับ ไม่เสียหายหรอกครับถ้ามันไม่เป็นไปตามอย่างที่ผมบอกผมก็พออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมก็เคยทำมาแล้วแต่ผมคิดว่ามันได้ผลจริงๆนะครับ ส่วนด้านเหรียญนี้ดูสิครับ ขอบเฟืองยังใสวิ่งอยู่เลยครับขอบเฟืองผสม ผสมเรียบนี่ครับ สวยงามมากนะครับเหรียญนี้ ส่วนด้านหลังนะครับเนี่ย ส่วนด้านหลังคือ ตรงกลางคือวัดอรุณครับ ด้านนี้คือประเทศไทยแล้วก็ แล้วก็ด้านหลังคือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับท่าน ส่วนด้านหน้าคือสิบบาทแล้วก็สิบครับท่าน เหรียญนี้สวยงามนะครับเนี่ยแต่ผมยังไม่ทำการล้างครับดูสิครับยังเป็นลำปีรอยบุบรอยบี้อยู่เยอะแยะเลยครับ เห็นชัดเจนเลยรอยบุบรอยบี้นี่คือเพราะว่าผ่านการใช้มายับเยินเหลือเกิน ไม่รู้ ก็ออกมาตั้งเยอะแล้วนะครับออกมาตั้งนานแล้วพอสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าปีนี้ก็ สี่สิบหกเข้าไปแล้ว ปีนี้พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าหรือสี่สิบหกครับผมลืม สวยงามนะครับเนี่ยเหรียญนี้ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าใครมี ถ้าใครบอกว่ามันยังไม่มีราคามันมีราคาอยู่แค่หน้าเหรียญ มันก็อาจจะใช่แต่สำหรับผมไม่ใช่ครับอาจารย์ผมบอกว่าราคาเหรียญนี้ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ครับร้อยหนึ่งถึงร้อยห้าสิบเลยนะครับเหรียญนี้ครับเนี่ยเหรียญสิบพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเหรียญนี้แหละครับเนี่ย มันเป็น พระเศียรกลับครับถ้าเป็นพระเศียรตรงนะโอเคเลยครับนี่เป็นพันสองพันแน่นอน แต่ตอนนี้มันหายากนะครับไอ้พระเศียร ตรงนั้นเพราะว่านักสะสมเขาจะเก็บไปหมดแล้ว โดยเฉพาะ นักสะสมที่แท้จริงนั่นนะครับเขาจะรวบรวมของเขาไปให้หมดแล้วทีนี้เขาไปปล่อยทีเดียวได้เป็นเงินเป็นล้านเลยนะครับไม่ธรรมดานะเหมือนกับอาจารย์ผมที่เคยปล่อย ได้เยอะมากเลยได้ประมาณห้าหกแสนเลยนะครับอาจารย์ของผมไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าท่าน สะสมเหรียญมา เยอะ มากพอสมควรครับประมาณ แต่ก่อน ที่ผมจะเข้าวงการนั้นท่านบอกว่าท่านมีอยู่ประมาณห้าถึงหกพัน